เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแผน สี่สามสาม นะครับ หรือเรียก สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ก็ได้ แผนนี้ขอแนะนำกองหน้าทางขวาให้เป็นกองหน้าตัวสูงๆนะครับ ที่โหม่งดีๆ มี power header ยิ่งดีนะครับ ซี เอฟ ก็เป็นพวกเน้นจริงๆแล้วผมอยากได้ได้พวกเท้าซ้ายที่แบบโหม่งดีๆนะครับ แต่แต่ยังหาไม่ได้ก็เลยต้องใช้รุดฟานิสเตอรอยไปก่อน ส่วนปีกนี่ก็ถ้าเกิดคนขึ้นถนัดขึ้นขวาก็ก็ย้ายมาขึ้นทางฝั่งขวาก็ได้นะครับคือต้องบอกกันว่าแผนนี้สามารถเจาะได้ทั้งตรงกลางและด้านข้าง ถ้าด้านข้าง ถ้าเน้นเน้นเปิดโหม่งให้ให้ขึ้นทางซ้ายนะครับ อ่า เพราะจะมี ซี เอ เอ็ม ที่คอย support กับปีก ที่คอยเชื่อมเกมกันอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ซี เอ เอ็ม ลงต่ำ ก็จะมี ซี เอฟ ที่คอยคอยเชื่อม ทำเกม วัน ทู ให้ปีกว่างได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าแผนนี้หลังหลังมันจะดันขึ้นสูงครับ ต้องระวังเรื่องอการการโยนนะครับ เราต้องคุมกองหลังดีๆคือจะเน้นเน้น pressing ตั้งแต่แดนหน้าแดนกลาง แต่ว่าแดนหลังพยายามอย่า pressing ครับ ไอ้เซนเตอร์สองตัว ให้ใช้คุมโซนเอา นอกนั้นให้ไล่ pressing ไปเลยครับ นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเราเข้าพวดจะโดนโดนเล่นชิ่งวันทูหรือไม่ก็โดนหยอด คือเซนเตอร์สองตัวห้ามเข้าพวดเด็ดขาด นะครับพอพอ ซี เอ เอ็ม ไม่อยู่มันก็จะมี C ซี เอฟ ลูกนี้หม่งไม่ดีนะครับ แผนนี้ถ้าเราบล็อกลูกหยอดได้นี่ก็ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นะครับ ซี เอ เอ็ม จะลงมารับบอลให้ออกปีก นะครับ แล้วก็จะมี ซี เอฟ ที่คอยเชื่อมเกมอีกทีหนึ่ง นะครับถ้าถ้าเป็นเป็นเท้าซ้ายพวกแกเรตเบล ล็อบเบนอะไรเงี้ย เปิดเข้าไปมัน จะแม่นกว่านะครับ ถ้าคนที่ชอบใช้เท้าขวาก็แนะนำให้เป็นโรนัลโดปี ศูนย์หก ยู นะครับ เพราะว่ามันจะเปิด บอลแม่แม่นกว่าปีอื่นๆ พลาดนะครับตรงนี้ ถ้าเกิดเราเปิดเสาแรกก็จะเป็น ซี เอฟ ขึ้นมาหม่ง หรือไม่ก็เป็น ซี เอ เอ็ม แต่ถ้าเกิดเสาสองก็จะเป็น อาร์ เอส นะครับ นะครับ เพราะว่าที่อยากได้กองหน้าเท้าซ้ายเพราะว่า ซี เอฟ บางทีมันโดนบีบไปยิงเท้าซ้ายเลย ไม่ไม่สามารถหักเข้าไปยิงเท้าขวาได้ ถ้าเป็นเท้าซ้ายก็ยิงหักข้อไปเลย นะครับต้องคุมกองหลังดีๆ เพราะว่าถ้าเข้าพวดโดนจ่ายเมื่อกี้ก็หลุดเลย นะครับ ส่วน ซี เอ็ม แนะนำเป็นพวก บ็อกบาร์ เน็ตเวท สไตรเกอร์ หรือบอร์ดแมนครับ เป็นพวก ที่เติมเกมลุกได้แล้วก็หม่งดีๆ เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเวลาพอเราขึ้นซ้ายเนี่ย บางทีเราไม่มีโอกาสเปิด ตำแหน่ง ซี เอ็ม เนี่ย จะเตจะแลบขึ้นไปแล้วมันแล้วมันจะหลุด เป็นตัวจบสกอร์ได้นะครับ
ก่อนหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
อ่าส่วนนี้จะเป็นแท็กติกนะครับ พอดีเมื่อกี้ลืม
วันอาทิตย์ตอนที่เอาไอ้
ลงแท็กติกไว้ให้นะครับ
ที่ฆ่าตัวตาย